เลี้ยงชีวีเอาทั่วถิ่นสุขใจ เอ้าเออเออเออแล้วสุขใจ สองฝั่งเวียงลายเรือทรงไทยโบราณผู้คนสมัครสมานปรองดองรักไทยเอ้าเออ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 แล้วรักไทยหนุ่มไทยโบราณแล้วหอมหวานมากล้นเมืองประภาต้นสำราญหรือไทยเออเออสำราญหรือไทยชุมชนวิถีไทยคู่กับสายน้ำดังนิราชสุพรรณ ท่านกล่าวไว้ชุมชนบ้านแหลมและบางปะมาสุพรรณ เขาเรียกกัน ในเมืองไทยเอ้าเออเออเออ ในเมืองไทยมาเจิดมารู้ว่าของดีคู่บ้าน ห่างจากปากสาผักตบ ชวาโอ้ทุกของเจสี ของดีบ้านแหลมสวยงามเชิญแขกชมวังมัจฉาเอ้า
เออแล้วมัจฉา
เราเรือชักพระเป็น ประเพณีศรัทธาวิถีสืบทอดกันมาไหลเรือล่องไปอำเภอในสายน้ำใส่บาทรวมกัน กลางสายธาราเอ้าเออเออเออสายธารา ทุกคน เอ้า ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้ล้วนเป็นของดีหาไหนไม่ได้ ต้องมาที่นี่อาที่เดียวเท่านั้นก็บ้านแหลมสุพรรณบางปะมานี่ไงเออเอาเอชา เอชา ชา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  หน่อยแน่